การรับมือกับวิกฤตโควิด -19 ในช่วงเวลานี้เห็นได้ชัดนะคะว่าต้องอาศัยความร่วมมือจากหลายๆหน่วยงาน แต่อีกด้านหนึ่งก็ได้เห็นการประกาศออกมาของแต่ละกระทรวงมาตรการที่เกิดขึ้น และการรับมืออาจจะทำให้เกิดความสับสนว่าแต่ละข่าวที่ออกมาเป็นข่าวจริง ข้อมูลจริงหรือไม่หรือว่าเป็นข่าวลวงนี่ยังไม่นับรวมถึงการส่งต่อข้อมูลต่างๆในโลกโซเชียลมีเดีย มีข้อเสนอจากนักวิชาการที่เน้นเรื่องการสื่อสารนะคะว่าภาวะเช่นนี้ถือว่าเป็นภาวะวิกฤต คนทำงานก็กำลังเผชิญข้อจำกัด เพราะฉะนั้นถ้ารัฐบาลมีศูนย์บัญชาการในแง่ของการเผยแพร่ข่าวสารให้ชัดเจนก็จะช่วยประชาชนให้เข้าใจสถานการณ์ได้อย่างแท้จริงค่ะ
การที่คนออกมาแล้วคนก็ไม่รู้ว่าควรจะทำยังไง คนก็แพนิคตกลงมันติดมันระบาดยังไงไม่ระบาดยังไงหน้ากากต้องใส่ไหมเด็กจะเอายังไงคือ ภาวะเนี่ยคือภาวะที่เขาไม่เข้าใจจริงๆว่าเกิดอะไรขึ้น ทั้งหมดเนี่ยมันจะสะท้อนคนละแบบ ฝั่งภาคสาธารณะซึ่งคือประชาชนเมื่อเจอแบบนี้เขาจะสูญเสียความมั่นใจ trust เป็นสิ่งที่สร้างยากมากในการจัดการวิกฤตและการสื่อสารในภาวะวิกฤตตัวความเชื่อมั่นเนี่ยนะคะ ในขณะเดียวกันถูกทำลายง่ายมาก แค่เพียงแล้วคนสมัยนี้มันไม่ได้โง่นะคะ <laughs> คนสมัยนี้มันหาข้อมูลได้ตลอดเวลาดังนั้นเนี่ยมันก็มีโจทย์ยากขึ้นไปอีก คือถ้าเมื่อไหร่ภาครัฐ ให้ข้อมูลภาคสาธารณะไม่มีทิศทาง ไม่ชัดเจนสับสนปุ๊บ คนมันจะดิ้นรนหาข้อมูลจากแหล่งอื่น ทีนี้แหล่งอื่นยุ่งหนักเข้าไปอีก ว่ามันเป็นแหล่งไหนอีก เป็นแหล่งขั้วตรงกันข้ามอ้าวก็ทำให้ ยิ่งไม่มั่นใจ เป็นแหล่ง fake news เอาไปหนักเข้าไปอีก หรือถ้าเป็นแหล่งที่แท้จริง แต่ออกมาสองซอสจากหน่วยงานฝั่งเนี้ยก็พอดีแล้วค่ะ มันก็จะวุ่นวายอย่างที่เห็น ทางฝั่งนี้เอง เจ้าหน้าที่กันเองพอมันเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดอาการ ไม่ทำงานอย่างร่วมไม้ร่วมมือกันจริงจัง ในแง่ที่ว่ามีความรู้สึกว่าตัวเอง struggle อ่ะคือมันดิ้นรนพอสมควร
อีกด้านหนึ่งค่ะ คนที่อยู่ในต่างประเทศก็ต้องการรับรู้ข้อมูลข่าวสารในประเทศไทยเช่นเดียวกัน แต่เมื่อการนำเสนอหรือว่าการประกาศต่างๆ ยังขาดการทำงานร่วมกัน ก็ยิ่งสร้างความสับสนสำหรับคนที่ติดตามประเทศไทยเช่นเดียวกันนะคะ มีข้อเสนอจากประธานหอการค้าต่างประเทศในประเทศไทยที่ระบุคล้ายๆกันค่ะว่าต้องมีการนำเสนอข้อมูลแบบรวมศูนย์ค่ะ
At this crisis, I just have one advice to our government. Say they should build up one window. Every day there's too many ministry and too many concerning department. Everybody announce different news. I see even the reporter, you don't know what will be the correct news.
Yes.
I give example like in Taiwan, when they come this one, they have a center. They appoint someone to just one window to speak out to everybody. Right? So anything come back to them, they will be the one take care. So that will be make more people feel stability. Otherwise, today they don't know what's the real news, what's the fake news.
So whenever there's some new things come up, people always ask me, "Stanley, is that the fake news or is that the real regulation?" So I do hope the government that they can discuss, maybe they should set up a center, whatever the news, either from any ministry, should come out from that center and to deal with the COVID-19.
Yeah.
So all the people can get more real and clear information, and the people know how to deal with.
Yeah.